คำจำกัดความของปรัสนีท่านนี้กันเลยกับคำว่าหมูทอด100 ล้าน ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัสนีหมายเลข7ครับ สวัสดีนะครับ โอ้โหสวัสดีปรัสนีหมายเลข7ของเรากันด้วย คุณแจ็คคุณซิน
ครับ
เห็นเขาแล้วคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่ครับ
54เนี่ยแหละ
54 ปีคือคำตอบแรกของคุณ
ครับ
มาที่แก๊งสายสืบของเรากันหน่อยครับ
คำว่าเจ๊เนี่ยเจ๊จงนี่คือตำนานนะแอร์ขอทายว่าเจ๊จงอายุ58 ปีค่ะ
58 ปีคุณนุ้ยล่ะครับ
ไม่น่าจะ50หรอก
ฮะอย่าบอกนะ
เฮ้ย
48อ้าว
หรอ
โอ้โหนี่ฉีกเลยนะหมอฤทธิ์ล่ะ
ไม่คือโอเคแหละด้วยคำว่าเจ๊คนก็เลยจะนึกภาพว่าอายุเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ย58หรือว่าไม่ถึง
เออ
คิดว่าน่าจะได้ประมาณสัก52
52 คือคำตอบของหมอฤทธิ์ครับ
ครับ
เอาล่ะหลากหลายเลยทีเดียวตรงนี้คุณเหลือตัวช่วย1 ตัวช่วยเท่านั้นเหตุการณ์จะใช้สำหรับปรัสนีท่านนี้ไหมครับ
ครับ ใช้ไปเลยครับพี่
ใช้เลยดีกว่าตัวช่วยเหตุการณ์เรามาดูเหตุการณ์นี้กันเลยครับเกี่ยวข้องกับปรัสนีอย่างไร
ครับผม
โรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพมหานครเปิดดำเนินกิจการครั้งแรก ในปีที่ปรัสนีอายุ5 ขวบครับ
5 ขวบ
ตอนนี้คุณแจ็คคุณซินมีเวลา15 วินาทีในการตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่54 ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
ตัวช่วยไม่ช่วยเลย
ไม่ช่วยเลย
เปลี่ยนคำตอบครับ
กดเปลี่ยนคำตอบจะเปลี่ยนจาก54 ปีเป็น
55 ปีค่ะ
เอาขึ้น
ขยับขึ้นไปเป็น
อุ๊ยขึ้นเลยอ่ะ
55 ปี
ครับ
โอ้โหขยับขึ้น
คือผมมองจากเจ๊เลยนะฮะ ผมนึกถึงแม่ผมก่อน
อ่าใช่นึก
แม่ผมทรงแบบนี้เลยก็เลยดูน่าจะสักประมาณนี้
ประมาณ
55
เลยตอบมาที่55 ปี
ครับ
เอาละมาลุ้นกันผิด1 ปีสำหรับปรัสนีหมายเลข7เงินคุณจะหาย 10,000 บาทปรัสนีหมายเลข7ครับ คุณอายุ55 ปีใช่หรือไม่ครับ
ใช่แล้วใส่ผมว่าใช่ ยาก
ใช่ค่ะ
โอ้โห นี่ตอบถูกแบบเป๊ะๆเลยรับโบนัสไปอีก 5,000 บาท
เฮ้ยขยับมาถูกอ่ะ
โอ้โห สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรารู้จักกันในนามของเจ๊จงหมูทอดนะครับชื่อจริงของเจ๊จงคือ
ค่ะ จงใจกิจแสวงค่ะ
คุณจงใจกิจแสวงอายุ
55ค่ะ
55 ปี
อุตส่าห์ขโมยชุดลูกมาใส่แล้วนะยัง
ฮะ
มองแก่ขนาดนั้นน่ะ
เอาแต่แม่ผมใส่อย่างนี้นะ
โอ้โห55 ปี
ค่ะ
ต้องบอกว่าดูภายนอกดูไม่ถึงเลย
ฮะ
ใช่จริงๆดูไม่ถึงค่ะ
นะครับ เอาล่ะมาถามที่มาที่ไปของหมูทอดเจ๊จงดีกว่า
ค่ะ ค่ะคือจริงๆแล้วคือตอนนั้นอาจจะเป็นหนี้แบบมาหลักก็ประมาณหลักล้านอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีเนี้ยตอนนั้นคือขายข้าวแกงบุฟเฟ่ต์ก็ยังไม่พอใช้หนี้เขาอีกใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยด้วยความบังเอิญแบบมากๆเลยอ่ะเจ๊ก็ไปซื้อข้าวหมูทอดเนี่ยตอนนั้นเขาขายคือกล่องละ10 บาทใช่ไหมคะพอเจ๊ซื้อมาแล้วเจ๊เปิดออกมาเจ๊เห็นปุ๊บ คือมัน10 บาทก็จริงแต่มันมีหมูแค่4 ชิ้นใช่ป่ะคะนิดเดียวเองที่เขาหั่น
นอกนั้นเป็นข้าวหมดเลย
เจ๊ก็เลยบอกกับลูกสาวบอกว่าคอยดูนะเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะขายอีเนี่ยให้ดูพอรุ่งขึ้นใช่ไหมคะเจ๊ก็ทำข้าวแกงบุฟเฟ่ขายปกตินี่แหละแต่เจ๊ซื้อหมูมารอไว้เลย8 โลพอข้าวแกงเสร็จก็คือพับอันนั้นขึ้นไปเลยแล้วก็ ขายหมูทอดต่อเลยใช่
ขายหมูทอดต่อเลยเริ่มจากวันนั้น
ใช่ค่ะ
โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าทอดทีนี่นับจำนวนกิโลกันไม่ไหวแล้ว
<laughs>
นะครับทอดกันแบบเยอะมากเลยปัจจุบันมีกี่สาขาแล้วครับ
ค่ะ 12ค่ะ
12 สาขาแล้วโอ้โหนี่จำไม่หวั่นไม่ไหวแล้วสิฮะแต่ยังไงไปอุดหนุนกันได้
ก็ เข้าไปในเพจก็ได้ค่ะเพจร้านหมูทอดเจ๊จงอะค่ะก็จะมีเบอร์แต่ละสาขาใครใกล้สาขาไหนก็ไปสาขานั้นอย่างเงี้ย
เข้าเพจหมูทอดเจ๊จงไปอุดหนุนหมูทอดเจ๊จงกันได้แล้ววันนี้มารายการของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีมาฝากบ้างไหมฮะ
คือ ก็พลาดไม่ได้ใช่ไหมคะในเมื่อเจ๊มาแล้วเจ๊ก็ต้องมีหมูมาให้พี่หนุ่ยทาน
เอาล่ะและนี่คือเมนูบางส่วนจากร้านหมูทอดเจ๊จงนะครับ
ใช่เลยค่ะ
สมัยก่อนมันเริ่มจากอะไรอ่ะเจ๊จงเมนูแรกๆ
คืออันดับแรกเลยที่เจ๊ขายแรกๆเลยมันเริ่มจากหมูทอดอันนี้ก่อนอันนี้เขาจะเรียกว่าหมูทอดอะไรนะพูดไม่เป็น original ใช่ไหม นั่นแหละค่ะ
ดั้งเดิม
ก็แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นกุ้งจ๋าซึ่งแต่ก่อนมันเป็นปูจ๋าแล้วตอนหลังคือเนื้อปูมันแพงมากใช่ไหมคะพออันนี้มาอันนี้ปุ๊บมาอันนี้เลยอันนี้คือตับผัดกระเทียม แล้วก็ล่าสุดนี่พูดไปก็กลืนน้ำลายไปเองด้วยค่ะอันนี้คือ3ชั้นทอดน้ำปลา
โอ้โหเอาล่ะถึงเวลากินได้แล้วใช่ไหมเจ๊
ได้ค่ะเจ๊ก็น้ำลายไหลเหมือนกันแล้วเนี่ย
เชิญเลยเชิญเลยใครอยากทานอะไรลองดู
อันนี้มันจะแข็งหน่อยหนึ่ง
คุณแจ๊คคุณซินอยากทานอะไรเชิญเลย
เดี๋ยวผมในฐานะที่ซินตอบถูกมาสักครู่นี้
ให้รางวัลเหรอ
ให้รางวัลกันนิดนึงฮะ
มีน้ำจิ้มไหมมีน้ำจิ้มหน่อยไหมจิ้มน้ำจิ้มนิดนึง
เอากรุบกริบแล้วกันครับนิดนึงนิดนึงลองชิมดูจ้ะ
นี่
นี่คุณตั้งใจป้อนหน่อย
ไปแกล้งแฟนทำไม เอานี่เอานี่ไป กระดาษเช็ดหน้าซิ้วสัมผัสนุ่มอ่อนโยนต่อผิวบอบบางอย่างพวกเราจ้า
แสดงความหวานขอโทษนะจ๊ะ ปกติเป็นคนไม่ค่อยหวาน
นี่ต้องบอก เลย
sorry sorry sorry
นี่ต้องบอกอีกนิดนึงนะครับซิลนะครับ Lucky Series นี่ต้องบอกเลยมีแบบ soft pack ด้วยนะครับดีไซน์พิเศษลายภาพนะครับเขียนสีน้ำมี2ลายมงคลได้แก่ลายปลาคาร์ฟนะครับนั่นก็คือด้านการงานจะพุ่งร่ำรวยนะครับและอีกหนึ่งลายก็คือลายซิ่วท้อนะครับนั่นก็หมายความว่าด้านสุขภาพแข็งแรงใช้งานสะดวกพกพาไปได้ทุกที่เอาล่ะเชิญเลยครับกินกันให้อย่างอร่อยเลย
หมอฤทธิ์ บะหมี่เราอ่ะบะหมี่ยังอยู่
อ่า
ขออนุญาตใช้มือ
เป็นไงคะ ดีฮะ
อยากกิน
น้ำจิ้มแบบดีจริงเลย
เอาล่ะนี่ได้ชิมฝีมือของหมูทอดเจ๊จงกันแล้วนะครับวันนี้นะครับขอบคุณเจ๊จงอีกหนึ่งครั้งนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ